สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ค่ะอดัมฟาร์มสวัสดีจ้า พี่น้องค่ะ ข่าวด่วนมาแรง อินดี้ฮกสีทับอันอ่อนอินค่ะพี่น้อง นั่นค่ะไล่เซิ่งกันอยู่ไหนค่ะพี่น้องค่ะ ไล่ทับกันอยู่ไหนค่ะพี่น้องค่ะ เสาร์วันศุกร์ ที่28 มกราคม67ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณ8 โมงค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะ นุ้ยเกือบได้เกือบได้ค่ะ
มันได้หลายเทื่อนี่
<laughs> เอาบ่
เออ
แม่นอ่อนอินอยู่บ่คะ
อ่อนอินครับสายข้อเพิ่นหลุด เอาเลยลูกเอาเลย
เอาค่ะ ฝากพี่น้อง
อินดี้มันสิสลัดเขาเราเทื่อสุดท้ายแล้วมันสิติดสัตว์เห็นว่ามันออก
เทือสุดท้ายที่ติดสัตว์วติ
ช่วงเขาอ่อนนี่เพิ่นสิบ่นั่นเด้ ช่วงเขาอ่อนนี่สิบ่ติดสัตว์เด้
ฮะ ช่วงเขาอ่อนสิบ่ติดสัตว์ค่ะพี่น้องติดสัตว์เที่ยวนี้ค่ะอันบัดที่นี่อันเขาลนนี่กะ2 เดือนประมาณนี้เนาะค่ะ
ก็จะพักการผสมพันธุ์
2 เดือนเพิ่นกะพักการผสมพันธุ์ค่ะหลังจากเขาเพิ่นลนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาเร็ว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 ลูกจัดการเลย แม่นึกว่าท้องแล้ว ท้องแล้วเขาก็ผสมได้ไม่ใช่บอก
อะไรนะ
ท้องหรือยัง
ผู้ใด
ออนอิน
เขาท้องแล้ว
เอา
เขาต้องท้องเลยเนาะ
ห่วย
จะอยู่ท้องวันนี้ละ
ห่วย เขาก็สีท้องมือนี่บ่
ช่วงของหันมันก็ป่วยเด้ คาดว่าเด้ถ้ามันท้องมันบ่เสื่องเด้ถ้ามันติดล่ะ
อ๋อ
ถ้ามันติดแล้วมันไม่ทับเด้
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เขาเงื่องดากอยู่ค่ะเขาสิให้อัน อินดี้ทับอยู่ค่ะ เห็นบ่คะพี่น้องอาการตัวแม่
นับปี 7 เดือน
ตัวแม่จะเงื่องหางออกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
จะนับปี7 เดือน
โอ้ ข่าวล่ามาด่วน ออนอิน ออนอินยังว่าหันได้ท้องค่ะนี่ ตัวผู้ไล่อยู่นี่ค่ะ อ้าว ข่าวล่ามาด่วน
ว่ายุทท้องมันแบบนะ
อ๋อลูกอ่อนเฮ็ดหยังคะ
ให้อาหารนี่แหละครับให้อาหารเล็กน้อย
แล้วไปค่ะสิขอสัมผัสแน่
ครับครับได้ครับ
อ่าน
ไปทางในกันเลยครับเพราะผมสิครับไปให้อาหารทางในครับ
ป่ะ ป่ะ
นี่ซุ่มนี่ท้องวัดอ่ะนี่นี่ที่ออกแล้วนี่
ปูเขาท้องเบิดแล้วเหลืออ่อนอิน
ไปไว้นี่กัน
โอ้ ไปลูกไป
ออนอินก็อยู่ช่วงหนาฝนพุ่นละ ออกลูกก็ได้
เรือออนอิน นะคะ คลิปนี้เขาจะมาเว้าเรื่องไอ้
เดี๋ยวให้ผมไปเอากล้วยสักก่อนได้บ่
เขาจะมาเว้าเรื่อง ที่ว่าไอ้
ผมสิไปเอากล้วยสักข้าวกัน
มือใหม่เนี่ยเนาะค่ะเพิ่นจะเลี้ยงมาที่นี่มีวิธี ประหยัด ในการทำคอกและโรงเรือนอย่างไรนะคะพี่น้องค่ะ คอกและโรงเรือนให้ประหยัด เอาไอตัวเล็ก <laughs> พี่น้องคะการทำคอกและโรงเรือน นะคะเฮา มัน จริงๆมันก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเลี้ยงขึ้นก็ว่าเพิ่นจะเลี้ยงจักโตนะคะเพิ่นจะเลี้ยงจักโตแล้วเพิ่นก็ ขึ้นกับทุนทรัพย์นำค่ะพี่น้องคะ ทุนทรัพย์ว่า คันเพิ่นอยากเฮ็ดกว้าง ก็บ่แปลกเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาเว้านี่หมายถึงว่าเอาแบบ คันสมมุติว่าคนจะเลี้ยง 2-3 โตที่ใหม่ๆนี่เนาะค่ะเฮาเฮ็ดคอกอะ3 คูณ 5จังซี่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าคันผู้ที่เพิ่น จะเฮ็ดแบบเพื่ออนาคตว่าเพื่อเพิ่นจะเลี้ยงหลายขึ้นนี่เพิ่นจะล้อมกว้างๆนี่ก็ได้คือกันค่ะพี่น้องบ่มีหลักสูตรใดตายโตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ของอดัมฟาร์ม สัมภาษณ์ลุงอ้นให้ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นใส่งบประมาณไปเท่าใดเพราะว่าก็ถือว่าประหยัดอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC ครับผม
ลุงอ้นค่ะเบอร์ดี้
<laughs> ให้กล้วยครับให้กล้วย
ให้กล้วยกวางบ่ค่ะ
กล้วยดิบ
จากบ้านขออนุญาตถามว่างบประมาณที่เขาใส่ในการเฮ็ดคอกและโรงเรือนซึ่งเขาถือว่า
ครับ
เขากะประหยัดอยู่เนาะค่ะ
ครับประหยัดครับประหยัด
ใส่งบประมาณในการเฮ็ดคอกและโรงเรือนไปทั้งหมดจักบาทค่ะ
40,000 นิดๆครับ
40,000 นิดๆนะคะ
แม่นครับแม่น
40,000 นิดๆ นี่ใส่พื้นที่ตะข่ายล้อมคอกไปจังยาวกว้างเท่าใดคะพื้นที่เท่าใด
พื้นที่หนึ่งงานครับ
พื้นที่หนึ่งงานเนาะค่ะ
ครับ
คอกนี่4 คูณ 8 เมตรแม่นบ่คะ
คอกนี่ป่ะครับแม่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวไหนนี่บ่จำเป็นต้องแอ้มครับผม
กันเขาอยากประหยัดเนาะค่ะ
แม่น บ่ต้องแอ้มยังบ่ต้องเฮ็ดประตู เฮ็ดแต่นี่เฮ็ดแต่เพิ่งหมาแงน
กันเขาอยากประหยัดขึ้นเนาะค่ะ
แม่นครับแม่น
อันนั้นคือตอนที่เขาเฮ็ดลุงโอนเฮ็ดใหม่ๆนั่นเฮ็ดคอกนี่ก่อนแม่นบ่คะ
แม่นครับผม
ก็เลยได้แอมเนาะค่ะ
แม่นครับผมแม่น
อ๋อ
ครับ
บัดนี้นี่คันเฮามีคอกทั้งนอกแล้วเฮาก็บ่จำเป็นต้องแอมตรงนี้แม่นบ่คะ
บ่จำเป็นครับบ่จำเป็น เฮ็ดแบบเพิ่งหมาแงนนี่อะไร
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าสิต่อเพิ่งหมาแงนเอาอีกครับ
ใส่ค่าสร้างไปทั้งหมดประมาณเท่าใดค่ะ
5,000ครับ
ประมาณ 5,000
แม่น
มันสิ40,000นี่ส่วนมากอะค่าใช้จ่ายก็สิไปนำรั้ว รั้วกะเท่าใดคะ
รั้ว 10,000 ครับ
อ๋อ
10,800 ครับ
แล้วอัน
สมัยนั้นครับ
ก็สิไปนำสังกะสี นำ
แม่น สังกะสีก็ 4-5,000 ละครับนี่
เสาเหล็กนำเนาะค่ะ
แม่นครับ แม่น
เสาเหล็กท่อนละเท่าใดคะ
500 กว่าบาทครับ
ยาวจักเมตรคะ
ยาว 6 เมตรครับ ตัดครึ่งครับ
เสาเหล็กเอามาตัดเคิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
20 ท่อน ซื้อมา ตัดครึ่งก็ได้ 40 ท่อนครับ
ค่ะ รั้วสูงหลายปานใดคะ
รั้วสูง 2 เมตรครับผม
รั้วสูง 2 เมตร
ที่สำคัญนี่ ใต้นี่ อย่าให้เป็นฮูครับ ทางใต้นี่ ตีไม้ดีๆ นะครับ เอาไม้ตี อย่าให้เป็นฮู หมาเข้าได้ เรียบร้อยครับผม
แล้วอันนี้นี่ก็ต้องเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้บ่แข็งแรงเด้อค่ะ
ตัวนี้บ่ได้นะครับ นี่มันเมตร 80 ตัวนี้
1.8
บ่ผ่านครับ นี่หมาเข้าได้
ใส่ทางในคอกได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเอาไป
กวางหลุดออกได้ครับนี่
เอาไปเฮ็ดล้อมคอกบ่ได้เนาะค่ะ
ครับ กวางหลุดได้ครับ กวางออกไหมนี่
แล้วได้ยินข่าวว่ามีหมาเข้าคอกบ่ค่ะ
แม่นครับ แม่น
ต้องจังใดค่ะ บัดทีนี้แนะนำเพิ่นน้อง พี่น้อง
นี่นะครับ ตีนี่แอมนี่ครับ ตะข่ายต้อง 2 เมตรอย่างเดียวครับ ห้ามใส่เมตร 80 เด็ดขาด ครับผม
เว้าแบบนี้พี่น้องเพิ่นอาจสิบ่ค่อยเข้าใจเด้ค่ะ ลุงอ้นค่ะ แบบว่าคอกนี่เฮ็ดจังใดก็ได้ อย่าให้หมาเข้ามาได้
แม่นครับ
แล้วควรจะมีสแลมอ้อมบ่คะ
มีครับ สแลมนี่สำคัญ
เพราะว่าหยังคะ
อย่าให้หมามองเห็น อย่าให้สัตว์อื่นมองเห็นเข้ามาได้ มันดึงเลยครับ ถ้ามันเห็นนี่ ตะข่ายขาดแน่นอน ดึงแล้วก็มุดเข้ามาให้ได้ นี่ครับ นี่มันเข้ามามองนี่แหละ
ไปให้เพิ่นเห็นชัดเจน
ทั้งใต้นี่ครับ นี่มันเข้ามาได้ครับผมนี่ หัวมันเข้ามาได้ มันก็ลีดเข้ามาเลย มือนั่น แต่ว่ามันออกบ่ได้ครับ จังได๋ก็ออกบ่ได้ เข้ามาแล้วมันออกทางเก่าบ่ได้
ค่ะ
ครับ นี่ผมได้เอาไม้มาเต็งไม้ครับ
อ๋อ
ไม้ก็ท่อนละ 200 พุ้นเด้อนี่ ไม้แดงนี่ ซื้อมา ซื้อเข้ามานี่
อ๋อ
ลงทุนมาเต็งไปเลยครับนี่
อ๋อ ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยครับ
อ๋อ
ตัวนี้มัน 2 เมตร มันอยู่ทีอยู่ แต่ว่านี่มันมุดเข้ามาได้ น้ำเซาะได้ไหมครับ
หมายถึงว่าเฮาต้องเบิ่งดีๆ นะคะพี่น้อง
เช็คทุกมื้อครับ
ว่าไอ้
หมาตัวสำคัญ อันอื่นบ่มีครับ
เขาเอิ้นว่าหยัง แบบล้อมคอกแล้วอย่าคิดว่ามันสินี่ เฮาต้องเช็คตลอดว่า
แม่นครับ แม่น
ช่องว่างนี่หมาสิมุดเข้ามาได้บ่เนาะค่ะ อันตรายเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
โอเค สรุปคลิปนี้ก็
นี่น้ำเซาะเด้นี่ น้ำพังเข้ามา มันก็เข้ามาน้ำจังซี่แหละครับ
จ้า เฮากะแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์ความคิดเห็นกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ
ครับ
ฝาก
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม
ค่ะ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง
ให้กับว่าเบิ่งคลิปนี้
อวยพรพี่น้องเพิ่นนำแน่
ร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับเด้อ
อยู่ดีมีแฮงจ้า
มาเบิ่งเฮ็ดคลิปให้เบิ่งทุกมื้อครับ บ่ตัดต่อบ่เป็นครับ สดๆ แล้วก็ลงเลยครับ
ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้มาพูดคุยเรื่องคอกเรื่อง เอิ้นว่าหยัง กะให้ฟังเนาะค่ะว่าอดัมฟาร์มนี่ก็มีพี่น้องเพิ่นสงสัยว่าใส่งบประมาณไปเท่าใดเนาะค่ะ ก็ใส่ไปประมาณ 40,000 กว่านี่ค่ะ ล้อมหนึ่งงานนะคะ หนึ่งงานแล้วก็สแลมพร้อมนะคะ แล้วก็มีลวดตะข่ายนี่ใส่หนาๆเด้อค่ะ ทั้งล่างตีบ่ให้หมาเข้ามาได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ใช้เสาเหล็กนะคะ แล้วก็ช่องว่างนี่ 2.5 เมตร เสาเหล็กนี่มันยาว 6 เมตร เอามาตัดเคิงเหลือ 3 เมตร ท่อนละ 3 เมตร ฝังลงดิน 50 เซน แล้วก็โบกปูนพร้อมนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สรุปคร่าวๆให้ฟังจังซี่เนาะค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย